สวัสดีครับ วันนี้จะมาสรุปการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะครับ เราไปดูที่หัวข้อแรกกันเลยครับ คือ Life Cycle of Plant ครับผม เราต้องมาดูคำศัพท์ที่เราควรจะรู้จักก่อนเลยนะครับ 1 คือ diploid ครับ diploid แปลว่า 2n ครับ haploid แปลว่า n เดียว แล้วก็ sporangium นะครับ คืออับสปอร์ คือโครงสร้างที่เราใช้สร้างสปอร์ครับ Life Cycle of Plant นะครับ เราจะเริ่มที่ sporophyte 2n ครับ sporophyte 2n เนี่ยจะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสได้เป็นสปอร์ n เดียวครับ และสปอร์ n เดียวเนี่ยจะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสได้เป็นแกมีโตไฟต์ n เดียวครับ ซึ่งแกมีโตไฟต์ n เดียวเนี่ยก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสได้ 2 อย่างครับ คือแกมีโตไฟต์ของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับแกมีโตไฟต์ของเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียครับ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยเราจะเรียกว่า antheridium ครับ เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเราจะเรียกว่า archegonium ครับ ก็จะได้เป็น female gametangium กับ male gametangium ครับ โดยโครงสร้างที่เราใช้สร้างแกมีตเนี่ยก็คือจะเป็น gametangium ครับ หลังจากที่เราได้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้แล้วก็เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียแล้วนะครับ เราจะมีการ fertilization นะครับ จนได้กลายเป็นไซโกตที่มี diploid เป็น diploid ครับ หรือว่า 2n ซึ่งไซโกตเนี่ยจะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสได้เป็น embryo 2n ครับ และ embryo 2n เนี่ยจะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสกลับมาเป็นสปอโรไฟต์แล้วก็จะเป็นเส้นเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับ เป็น circle ครับผม โอ้ขออภัยครับ ครับ topic ต่อไปนะครับ คือพืชดอกเนี่ยจะมีวงชีวิตแบบสลับครับ หรือ diploid haplontic life cycle ครับผม diploid คือ 2n haploid คือ n เดียวครับ diploid เนี่ยจะเป็น sporophyte ครับ ส่วน n เดียวจะเป็น gametophyte พืชนะครับใช้ไมโอซิสในการสร้างสปอร์ครับ หรือว่าเราเรียกว่า sporogenesis แล้วก็จะใช้ไมโทซิสในการสร้างแกมีตหรือว่า gametogenesis ครับ พืชที่ไม่มีเนื้อเยื่อลำเลียงนะครับ หรือว่า non vascular plant เนี่ย เราจะเป็นแกมีโตไฟต์เป็นระยะเด่นครับ ถ้าพืชที่มีเนื้อเยื่อลำเลียงเนี่ยจะเป็นสปอโรไฟต์เป็นระยะเด่นครับ สำหรับ heterosporous plant นะครับ คือจะเป็นพืชที่มีการสร้างสปอร์ได้ 2 แบบครับ เช่นพวกตระกูลแบบว่าเมล็ดพืชนะครับ seed plant เช่น พืชเมล็ดเปลือย หรือว่าพืชดอกอะครับ ก็สปอโรไฟต์ใช่ไหมครับ จะแยกเป็น microsporangium กับ megasporangium ครับ ซึ่ง microsporangium เนี่ยจะเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ครับ megasporangium จะเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ซึ่ง microsporangium เนี่ยจะสร้างไมโครสปอร์ครับ แบบ n เดียวครับ แล้วก็จะได้เป็นแกมีโตไฟต์เพศผู้ แล้วก็จะเป็น antheridium ครับ แล้ว antheridium เนี่ยก็จะได้เป็นแกมีตของเพศชายครับ แล้วก็เมกาสปอร์นะครับ จะสร้างเมกาสปอร์ของเพศหญิง แล้วก็จะได้แกมีโตไฟต์ของเพศหญิงครับ แล้วก็จะมี archegonium ครับ แล้วก็จะไปสร้าง female gamete ครับ ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยนะครับ จะรวมกันกลายเป็นสปอโรไฟต์ใหม่ครับ ครับ เรามาดูที่หัวข้อโครงสร้างของดอกนะครับ หรือว่า flower structure นะครับ คือดอกเนี่ยเป็นกิ่งครับที่ทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ครับ ทั้งไมโครสปอร์แล้วก็เมกาสปอร์ครับ ไมโครสปอร์เป็นของเพศผู้ครับ เมกาสปอร์เป็นของเพศเมีย ดอกเนี่ยเราจะประกอบขึ้นมาจาก4วงนะครับ ซึ่งเราจะเรียงเข้ามาจากด้านนอกเข้ามาสู่ด้านในนะครับ ก็เรามาเริ่มที่อันแรกกันเลยครับ คือ 1 คือวงกลีบเลี้ยงครับ กลีบเลี้ยงคือสิ่งที่อยู่ด้านนอกสุดครับ ซึ่งจะประกอบขึ้นมาจากกลีบเลี้ยงที่ชื่อว่า sepal ครับ และ sepal ที่ประกอบกันเราจะเรียกทั้งวงว่า calyx ครับ มักจะมีสีเขียวครับ แล้วก็จะป้องกันดอกจากอันตรายต่างๆครับ 2 กลีบดอกนะครับก็คือ petal ถ้าอยู่รวมๆนะครับเรียกว่า corolla ครับ ก็จะเป็นอันดับที่2ครับที่อยู่ถัดจาก sepal ครับ ซึ่งจะมีสีสันสวยงามครับสำหรับล่อแมลงต่างๆ เพื่อให้ผสมพันธุ์ครับ สีแต่ละสีนะครับก็จะมีสารที่อยู่ในนั้นต่างกันนะครับ เช่นสีม่วงน้ำเงินเนี่ยจะเป็นแอนโทไซยานินครับใน sap เมฮิโอ สีส้มแดงจะเป็นคาโรทีนอยด์ในครโมพลาสต์ครับ พืชบางชนิดนะครับจะมีกลีบรวมหรือที่เราเรียกว่า tepal ครับ จะมีวงชื่อวงของกลีบรวมว่า perianth ครับ ซึ่งกลีบเลี้ยงกับกลีบดอกเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกันจนเราแทบจะแยกไม่ออกครับ เช่นดอกจำปี เราก็จะเรียกว่าดอกชนิดนั้นเนี่ยเป็นกลีบรวมครับหรือว่า tepal สำหรับวงเกสรเพศผู้นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นลำดับที่ 3 ในการเรียงจากนอกเข้ามาในนะครับ ก็เราจะเจอวงเกสรเพศผู้หรือว่า androecium ครับ ซึ่งประกอบมาจากสเตเมนครับ ซึ่ง androecium เนี่ยจะประกอบด้วย anther นะครับ anther filament anther จะอยู่บริเวณยอดตรงนี้ครับ filament ก็จะเป็นก้านชูอับเรณูครับ ก็จะประกอบด้วย anther กับ filament ครับ ซึ่งในอับเรณูถ้าเราเอาอับเรณูนะครับมาผ่าครึ่งเนี่ย เราจะเจอพอลเลนอยู่ข้างในครับ หรือว่าละอองเรณูนั่นเอง แล้วก็อันที่ 4 นะครับ คือวงเกสรเพศเมียครับ หรือ gynoecium นะครับ ประกอบขึ้นมาจาก pistil หรือว่า carpel นะครับ ซึ่งวงเกสรเพศเมียเนี่ยจะประกอบไปด้วย stigma นะครับ stigma เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ จะคือ stigma แล้วก็จะมีสไตล์คือก้านชูเกสรเพศเมียครับ แล้วก็จะมี ovary wall แล้วก็ ovule อยู่ข้างในครับ แล้วก็จะมี ovary ด้วยครับผม ซึ่ง ovary wall เนี่ยจะเจริญต่อไปเป็นผนังผลหรือว่า pericarp นั่นเองนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ให้เห็นคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพอลเลนที่จะตกลงมาอยู่ที่ stigma นะครับ หรือว่ายอดเกสรเพศเมียเนี่ย เสร็จแล้วก็จะเกิด double fertilization ครับผม ต่อไปเราจะมาดูหัวข้อในการเกิดลักษณะของ presentation ของเกสรเพศเมียนะครับ อันที่1เลยเนี่ย marginal placentation นะครับ จะเกิดจาก1 carpel ที่ม้วนมาเชื่อมกันครับ แนวของออวุลจะมี1แนว แล้วก็มี1 locule เช่น ฝักถั่วลันเตาครับ ก็อย่างเช่นอันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น simple pistil นะครับ แล้วก็จะเป็น marginal placentation ครับผม ต่อไปนะครับเป็น parietal placentation นะครับ ประกอบขึ้นจาก carpel ที่มากกว่า 1 อันครับ จะเป็น compound pistil ครับ ซึ่งแต่ละ pistil เนี่ยจะมีระยะเชื่อมระหว่างกันก่อนครับ carpel เนี่ยเป็นวงเกสรเพศเมียนะครับ จะม้วนรวมกันกลายเป็น1 locule ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ compound pistil ครับผม ซึ่งจะมีรังไข่ที่มี 1 ช่องครับ ต่อไปจะเป็น axial placentation นะครับ ซึ่ง axial placentation เนี่ยจะมีมากกว่า1 carpel แล้วก็แต่ละ carpel เนี่ยจะม้วนเข้าหาตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยมาเชื่อมกัน โดย placenta จะเกาะตรงแนวกลางครับผม มักจะมีมากกว่า1 locule ครับ ก็จะลักษณะเช่นผลส้มครับ ต่อไปจะเป็นหัวข้อของการจำแนกประเภทของดอกนะครับ ดอกเนี่ยเราจะแบ่งได้ 2 ชนิดใหญ่ๆนะครับ คือ complete flower กับ incomplete flower ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ จะได้เป็นดอกสมบูรณ์กับดอกไม่สมบูรณ์ครับ ซึ่งดอกสมบูรณ์เนี่ยเราจะแบ่งได้ คือมันจะมีครบทั้ง 4 วงครับ ก็คือเลี้ยงดอกผู้เมียนะครับ ก็คือกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย ถ้าดอกไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือเป็นดอกที่ขาดโครงสร้างใดโครงสร้างหนึ่ง อย่างน้อย 1 อันครับ ใน 4 อันนี้ครับ แล้วก็แบ่งตาม perfect กับ imperfect นะครับ สังเกตดีๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ imperfect แต่ว่าเป็น im นะครับ เป็น im ก็จะเป็นดอกสมบูรณ์เพศกับดอกไม่สมบูรณ์เพศครับ ดอกสมบูรณ์เพศก็คือมีทั้งเพศผู้และเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เราจะเรียกว่า perfect flower แต่ถ้าหากมีเฉพาะเพศผู้หรือมีเฉพาะเพศเมียเนี่ย เราจะเรียกว่า imperfect ครับ ต่อไปจะแบ่งตามตำแหน่งของรังไข่นะครับ 1 hypogynous flower นะครับ จะมีลักษณะ ovary เป็น superior ovary ครับ ก็คือ ดอกเนี่ยจะติดอยู่ใต้รังไข่นะครับ ส่วนรังไข่ก็จะอยู่เหนือดอก รังไข่ก็จะอยู่ เหนือฐานรองดอกครับผม ต่อไปเป็น epigynous flower ก็คืออยู่เหนือรังไข่ครับ inferior ovary คือรังไข่มันจะ อยู่แบบว่า ก็พวกกลีบเลี้ยงกลีบดอกแล้วก็สเตเมนเนี่ยจะอยู่เหนือรังไข่ครับ แต่ว่าเจ้าตัว ฐานรองดอกนะครับ epigynous flower ก็จะเป็นลักษณะของ inferior ovary ครับ ต่อไปจะเป็น perigynous flower ซึ่ง perigynous flower นะครับจะมี ovary เป็น semi inferior ovary ก็คือมันจะอยู่ในระนาบเดียวกันครับ ถ้าดูจากรูป ก็ ครับต่อไปจะเป็นการแบ่งตามเป็นดอกเดี่ยวกับดอกช่อนะครับ ดอกเดี่ยวเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษจะเป็น solitary flower ครับกับ inflorescence flower ดอกเดี่ยวเนี่ยก็คือจะไม่ง่ายครับคือจะมี 1 ดอกบนก้านดอก ดอกช่อจะมีมากกว่า 1 ดอกย่อยบนช่อดอกครับ ครับสำหรับอันนี้นะครับก็จะคือจะเป็น anther นะครับที่ผ่าตามขวางนะครับ เราก็จะเห็นภายใน anther เป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น filament หรือว่าก้านชูเกสรเพศผู้ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น เจ้าตัวแบบว่า pollen นะครับ คือละอองเรณูนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นโพรงเรณูครับ อันนี้ก็จะเป็นของเพศเมียนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stigma คือก้านยอดชูเกสร อันนี้เป็นก้านชูครับ อันนี้เป็น ovary อันนี้ก็เป็น receptacle หรือว่า ฐานรองดอกนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น เอาตรงนี้นะครับมาตัดก็จะได้เป็นรูปนี้ครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างภายในเป็น อันนี้เป็น ovule อันนี้เป็น ovary นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น locule นั่นเอง ต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อการสร้างสปอร์แกเมโทไฟต์แล้วก็เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับ ก็จากในรูปนะครับ ถ้าเราตัด anther แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น pollen sac ครับ ซึ่ง pollen sac ก็จะเป็น microsporangium หรือว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเอง ซึ่งเราจะเรียกเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นะครับ ที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเซลล์เนี่ยว่า microspore mother cell ซึ่งจะมี 2N อยู่ครับ หรือว่าเราจะเรียกว่า microsporocyte ก็ได้ครับ หลังจาก microsporocyte นะครับแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสครับ เราจะได้ 4 microspore N เดียวครับ แล้วแต่ละ microspore เนี่ยจะแบ่งไมโทซิสได้เป็น pollen ครับ และในแต่ละ pollen นะครับจะประกอบไปด้วย tube cell แล้วก็ generative cell ครับ ซึ่ง tube cell เนี่ยจะเดินต่อไปเป็น pollen tube หรือว่าหลอดเรณูครับ ก็อันนี้จาก ที่เราพูดไปในเรื่องของ Circle of Plant นะครับ ก็คือ sporophyte แบ่งแบบไมโอซิสเป็นสปอร์ สปอร์ก็สร้างเป็นไมโทซิสแล้วก็สร้างเป็นแกเมโทไฟต์ซึ่งแกเมโทไฟต์อันนี้ก็จะเป็นเพศผู้ เพศแกเมโทไฟต์ของเพศผู้ก็คือพอลเลนนั่นเองครับผม Tube cell กลายไปเป็น pollen tube ครับ ส่วน generative cell จะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสออกมาเป็น 2 สเปิร์มครับ แล้วก็จะเกิดเป็น double fertilization ต่อไปครับผม เอ้ย fertilization ต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างสปอร์แกเมโทไฟต์ของเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะครับ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนี่ย ก็คือจะมี ovule นะครับ แล้วก็มี integument ซึ่ง integument จะหุ้ม แบบว่าโครงสร้างที่มันหุ้ม ovule อยู่นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในรังไข่ครับ เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเซลล์เราจะเรียกว่า megasporangium megaspore mother cell นะครับ ซึ่งจะมี diploid คือ 2N และ megaspore mother cell เนี่ยจะแบ่งไมโทซิสแบบ 3 ครั้งจะได้ 7 เซลล์ 8 นิวเคลียสครับผม ต่อไปหัวข้อการปฏิสนธิเชิงซ้อนนะครับ หรือว่า double fertilization นะครับ มันก็เริ่มการที่เกิดจากพอลเลนนะครับตกลงบนยอดของสติกมานะครับ ก็คือพอลเลนนะครับที่มาจากไมโครสปอรังเจียมนะครับกับยอดเกสรเพศเมียนะครับ เมื่อพอลเลนมาตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย ที่พอลเลนเนี่ยประกอบไปด้วย tube nucleus แล้วก็ generative nucleus เนี่ย tube nucleus นะครับจะสร้างท่อยาวไปตามสไตล์ครับ สไตล์ก็คือก้านชูเกสรเพศเมียก็คือตรงนี้ครับ จะสร้างท่อยาวออกมาเป็น tube nucleus ส่วน generative nucleus นะครับจะมี2สเปิร์มครับ อันนึงเนี่ยจะไปที่ egg cell อีกอันนึงจะไปที่ polar nuclei นะครับ ไอตัวที่ไปที่ egg cell นะครับ จะเกิดเป็นไซโกตครับ แล้วก็จะเป็น embryo ซึ่งหรือว่าตัวอ่อนนั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ไปผสมปฏิสนธิกับ polar nuclei นะครับ จะได้เป็น endosperm 3N ก็คือเนื้อเยื่อที่เอาไว้สะสมอาหารครับ ระหว่างที่งอกครับ ซึ่งพอมันเกิด 2 อย่างนี้ครับ เราจึงเรียก 2 อย่างนี้รวมกันว่า double fertilization นะครับ นี่ก็จะเป็นทิปนะครับสำหรับหัวข้อของการเกิดผลแล้วก็ชนิดของผลนะครับ ส่วนประกอบของผลเนี่ยจะประกอบไปด้วย ovary wall ครับ แล้วก็ผนังรังไข่ที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยเราเรียกว่า pericarp ซึ่งบางพืชบางชนิดเราก็แยกไม่ออกนะครับ ก็คือเช่นข้าวโพดนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของพืชผลชนิดหนึ่งนะครับ ที่ประกอบไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นชั้นของ mesocarp นี่ endocarp ครับ แล้วก็อันนี้เป็น exocarp ส่วนนี้จะเป็น canal นะครับ ก็ endo จำว่าเป็นผนังชั้นในครับ meso ชั้นกลาง แล้วก็ exo เป็นชั้นนอกสุดครับ ชนิดของผลนะครับ ผลเดี่ยวเนี่ยเราเรียกว่า simple fruit ครับ ก็คือ 1 ดอกจะมีแค่ 1 รังไข่เท่านั้นครับ นี่ก็จะเป็นประเภทของผลต่างๆนะครับผม ต่อไปหัวข้อของเมล็ดนะครับ หรือว่า seed เมล็ดเนี่ยส่วนประกอบของมันจะประกอบไปด้วย seed coat endosperm แล้วก็นี่จะเป็น embryo ครับผม ซึ่ง <coughs> ก็จะมีไฮลัมนะครับอยู่ตรงนี้ ซึ่งไฮลัมเนี่ยจะเป็นรอยแผลที่เกิดจากการยึดออวุลกับรังไข่ไว้ครับ ส่วนไมโครไพล์จะอยู่ตรงข้ามกับไฮลัม เป็นช่องที่เปิดให้น้ำเข้าสู่เมล็ดครับ เพื่อให้แบบว่ารากงอกผ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดนะครับ อันนี้จะเป็น embryo sac integument ก็คือหุ้มอันนี้ไว้อยู่นะครับ อันนี้เป็นรูไมโครไพล์แล้วก็อันนี้เป็น funiculus นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอาการเกิดเมล็ดต่างๆ ลักษณะการงอกนะครับ แล้วก็ดัชนีการงอกนะครับ ก็คือเราควรเลือกดัชนีการงอกที่มากที่สุดนั่นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการมาสรุปเรื่องของการสืบพันธุ์ของพืชดอกเพียงเท่านี้นะ